สวัสดีครับทุกคนวันนี้ชวะขอนำเสนอบทพูดภาษาญี่ปุ่นของเซนริสึโนะทัตสึมากิหรือ Terrible Tornado Tatsumaki นั่นเอง ก่อนอื่นก็ต้องขอแจ้งก่อนว่าบทพูดภาษาญี่ปุ่นส่วนใหญ่ของทัตสึมากินั้นค่อนข้างจะหยาบคายนะครับ ไม่ควรนำคำเหล่านั้นไปใช้ในชีวิตจริง อยากให้ทุกคนดูแค่เพื่อความบันเทิงหรือเพื่ออรรถรสครับ ซึ่งถ้าหากทุกคนเข้าใจจุดนี้ตรงกันแล้วเราก็มาฟังกันดีกว่าครับ
チビとは何よ、失礼ね。
チビとは何よ、失礼ね เจ้าตัวเล็กงั้นเหรอ นี่มันเสียมารยาทมากเลยนะ
何？私じゃ不満なわけ？
หน้านี้私じゃ不満なわけอะไรนะ นี่ไม่พอใจในตัวฉันงั้นเหรอ
ちょっと誰よ、 ビー 級の雑魚なんて連れてきたの。
ちょっと誰よ、 ビー 級の雑魚なんて連れてきたのอย่างที่ทุกคนจะสังเกตเห็นนะครับว่าจะมีคันจิซาโกะซึ่งคำนี้จะมีความหมายทางตรงว่าปลาเล็กๆหรือลูกปลาตัวเล็กๆครับ แล้วก็จะมีความหมายทางในว่าคนที่ไม่สำคัญ คนที่ไร้ตัวตน คนที่ต่ำต้อยกว่าหรือคนที่อ่อนแอครับ ดังนั้นประโยคนี้ชวะเลยแปลว่า เดี๋ยวก่อนนะ นี่ใครพาเจ้าพวกคนอ่อนแอระดับ บี เข้ามาด้วยเนี่ย
もう一回 シー 級から出直したらどうかしら。
もう一回 シー 級から出直したらどうかしらจะให้กลับไปเริ่มจากระดับ ซี อีกครั้งดีไหมนี่
無駄話している場合じゃないわね。
無駄話している場合じゃないわねนี่ไม่ใช่เวลาจะมาพูดเรื่องไร้สาระนะ
余裕よ、ほんとバカね。
余裕よ、ほんとバカねแค่นี้น่ะจัดการได้สบายๆอยู่แล้ว แย่จริงๆเลยนะ
何？その面白そうな話。私が行こうか。
なにその面白そうな話、私が行こうかหมายถึงอะไรกันหรอ เรื่องที่น่าสนใจพักนั้นน่ะ อยากจะให้ฉันไปไหม
邪魔だからどっか行ってて。
邪魔だからどっか行っててอย่ามาขวางทางนะ จะไสหัวไปไหนก็ไป
First blood! 情けないわね。
情けないわねน่าสมเพชจังเลยนะ
お返しするわ。
โอไคชิสุรุวะจงเอาคืนไปซะ
どいつもこいつも私がいないとダメね。
โดอิซุโมโคอิซุโม วาตาชิกะอิไนโตดาเมเนะ ทุกๆคนเนี่ยพอไม่มีฉันแล้วห่วยแตกจังเลยนะ คำว่าโดอิซุโมโคอิซุโมสามารถแปลได้อีกว่าเจ้าพวกงังทั้งหลายนะครับ เนื่องจากเป็นคำที่ค่อนข้างที่จะหยาบคาย คนญี่ปุ่นก็เลยไม่ค่อยจะใช้กันครับ คำที่คล้ายกันที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินที่จะมาใช้แทนคำนี้ก็คือคำว่ามินนะหรือมินนะซังที่แปลว่าทุกคนครับ
それで怖がるとか思ってんの？
それで怖がるとか思ってんのนี่ฉันต้องกลัวมันอย่างนั้นหรอ
次はあんたの番よ。
次はあんたの番よถัดไปก็เป็นทีของแกแล้วล่ะ
もうさんおくねんほど眠ってれば。
もうさんおくねんほど眠ってればถ้าอย่างนั้นก็จงหลับไปอีกสักสามร้อยปีก็แล้วกัน
全部私が片付けるから。
全部私が片付けるからทั้งหมดนี้ฉันจะเก็บกวาดเอง
たく何なのよ。人を顎で使って何様よ。
たくなんなのよ。人を顎で使って何様よประโยคนี้ขอเสริมเกร็ดความรู้สองอย่างนะครับ หนึ่ง สตาคุ เป็นคำย่อของคำว่ามัตตคุนะครับ แต่ชวะขอไม่ลงรายละเอียดที่คำหลักเยอะ เนื่องด้วยเป็นไวยากรณ์ระดับ เอ็น สาม ครับ ทีนี้คำว่าทคุที่เป็นตัวย่อนั้นเป็นคำอุทานครับ ที่ผู้พูดมักจะพูดตอนที่หัวเสีย โมโห หรือโกรธบางสิ่งบางอย่างครับ เกร็ดความรู้อย่างที่สอง อาโกเดสคาเต้ อาโกเดสคาเต้ อาโกเดสคาอุ คำนี้นั้นเป็นสำนวนนะครับ มีความหมายว่าสั่งการให้คนอื่นทำงานให้โดยท่าทีที่หยิ่งยโสทะนงตัวครับ ดังนั้นแล้วเลยแปลได้ว่า โถเอ้ยนี่มันเรื่องอะไรกัน เป็นใครกันอย่างนั้นหรอถึงคิดจะมาสั่งคนอื่นด้วยท่าทีแบบนั้นนะ
こんなん攻撃のうち入らないわよ。
こんなん攻撃のうち入らないわよแค่นั้นน่ะจะนับว่าเป็นการโจมตีไม่ได้หรอกนะ
私が行った方が手っ取り早いのに、ほんとバカ。
私がいた方が手っ取り早いのに、ほんとバカ。ทั้งๆที่ให้ฉันไปจัดการเองนะมันเร็วกว่าแท้ๆเชียว แย่จริงๆเลย
あんたたち、人手が足りないときこんなところでガン首揃えて何遊んでんの？
あんたたち、人手が足りないとき、こんな場所でガン首揃えて何遊んでんのในที่แห่งนี้ที่กองกำลังคนมันไม่พอนะ ทำไมพวกแกยังได้ทำตัวไร้ประโยชน์กันได้อยู่นะ
ほら、最初から私が行けばよかったじゃない。
ほら、最初から私が行けばよかったじゃない เห็นไหมล่ะ ถ้าให้ฉันไปตั้งแต่แรกมันก็คงจะจบสวยแล้วล่ะ คำว่าโฮราเป็นคำในกลุ่มของคันตันชิหรือคำอุทานนั่นเองครับ ซึ่งในภาษาญี่ปุ่นก็มีคำอุทานที่หลากหลาย แต่คำที่พบเห็นได้บ่อยและชวะอยากจะให้ทุกคนรู้เอาไว้ มีสี่คำดังนี้ครับ สุโง่ย สุดยอด ยอดเยี่ยม ซา งั้น ถ้าอย่างนั้น อืม คำนี้ออกเสียงเป็นตัวอึบวกตัวอึนนะครับ ซึ่งคำนี้มีไว้ตอบรับหรือตอบตกลง ก็จะคล้ายกันกับคำว่า yes หรือ well ในภาษาอังกฤษนั่นเองครับ ซึ่งเมื่อมีการตอบรับแล้วก็ต้องมีการปฏิเสธใช่ไหมครับ โดยทั่วไปแล้วอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่า คนญี่ปุ่นจะไม่ค่อยพูดอะไรตรงๆ เพื่อเป็นการรักษาน้ำใจและก็มักจะปฏิเสธทางอ้อมครับ ซึ่งคำนั้นก็คือโจโต ตัวอย่างเช่นโชวะคุงโดโยบิโนะอาซาวะอิโชนิยูเอ็นจินิคุโนะโชวะคุงไปสวนสนุกด้วยกันไหมเช้าวันเสาร์น่ะ โจโต เออคือว่า ซึ่งการแค่ซึ่งแค่การพูดเพียงเท่านี้ก็พอที่จะทำให้อีกฝ่ายเดาได้แล้วครับว่า เราไม่สะดวกที่จะไป หรือเรามีนัดอยู่แล้ว โดยที่เราไม่ต้องพูดอะไรออกไปเพิ่มนั่นเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแปลบทพูดของทัตสึมากิ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบายจุบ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 